เจกต์นั้นขึ้นมานะครับ สร้างโปรเจกต์สร้างวิดีโอนั้นขึ้นมา ส่วน Grid Project Grid ก็หมายความว่าเป็นช่องตารางช่องตารางต่างๆ grid หมายความว่าเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องต่างๆ อย่างเช่นเรา มีกระดาษ A4 A4 หนึ่งแผ่น ถ้าเราจะแบ่งเป็น4 grid หมายความว่าเราขีดเส้น ตรงกลางแนวนอนกับเส้นตรงกลางแนวตั้ง อันนี้ก็จะแบ่งออกเป็น4 grid grid หมายความว่าการแบ่งเป็นช่องตารางตารางนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับ ข้างล่างถัดมาเขียนว่า my project นะครับ my project หมายความว่าเป็นโปรเจกต์ที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ส่วนถ้าท่านไหนยังไม่เคยทำไว้ ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ยังไม่มีโปรเจกต์ขึ้นมา ส่วนของผมเคยทำไว้แล้วก็จะมีโปรเจกต์บันทึกไว้นะครับ ข้างล่างถัดมาก็เป็น Asset Store หมายความว่าอันนี้ก็จะเป็นพวก template อะไรต่างๆ เราสามารถโหลดพวกเพลงพวกอะไรต่างๆได้ อันนี้จะมีแบบทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินนะครับ อันนี้เราอาจจะไม่ต้องค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนข้างล่างคือ follow ก็คือติดตาม ติดตามหมายความว่าเรามีช่อง YouTube ช่อง Instagram ช่อง TikTok หรือว่า Facebook อันนี้เราสามารถ เอามาลิงก์แล้วก็แชร์ไปที่ YouTube ของเรา แชร์ไปที่ Instagram ของเรา หรือว่าแชร์ไปที่ TikTok ของเราได้ อันนี้เรา แอปพลิเคชัน KineMaster นี้จะอัปเดตมาใหม่ที่น่าจะมีคุณสมบัติเยอะพอสมควรนะครับ